กลับเข้าสู่รายการกลเม็ดพิชิตฝัน รายการสำหรับคนมีฝันนะครับในช่วงนี้ครับผมเราอยู่กันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขละวัฒนะนะครับซึ่งตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับมาเจาะลึกกันเป็นรายวิชาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแขกรับเชิญของเราก็ต้องเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาหนึ่งนะครับในโรงเรียนนี้นั่นเองครับนั่นก็คืออาจารย์ประเสริฐศักดิ์บุญเสริมนั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับอยากให้อาจารย์แนะนำก่อนนะครับว่าอาจารย์สอนวิชาอะไรที่นี่
ผมประเสริฐศักดิ์บุญเสริมนะครับครูสอนตัดผมโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะประสบการณ์30 ปีแล้วครับสอนวิชาตัดผมชายนะครับ
30 ปี
ครับผม
ที่นี่มาเกือบ30 ปีแล้วครับผม
ครับด้าน
นะ
ค่ะ
หลังนี้ก็คือเห็นบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หมดเลย
ใช่ครับผม
มากันเยอะมากเลยนะมีหลายแนวมาก
ก็เป็นลูกศิษย์ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ก็มีแล้วก็เรียนรุ่นที่แล้วที่ตัดกำลังตัดอยู่นี่ก็คือเรียนรุ่นที่แล้วครับ
ครับ ครับ
คือทำได้ตัดได้
อ๋อ
ก่อนอื่นเลยคืออยากจะรู้ความเป็นมาก่อนที่อาจารย์ประเสริฐศักดิ์จะมาเป็นอาจารย์ที่นี่ก่อนหน้านี้ช่วง30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรมาบ้างครับ
เมื่อ30 ปีก่อนนี่เป็นเด็กเก็บขยะนะครับก็คือ ขายของเป๊ปซี่โคลาเฟนต้าสไปร์ไก่ย่างข้าวเหนียวยาหม่องยาดมยาอมโบตันไหมครับขายของบนรถครับขายของบนรถแล้วก็ตอนเย็นมาก็ไปเก็บขยะเก็บของอะไรเอามา
ทุกอย่างเลยเหรอคะ อ๋อ
เก็บสะสมไว้ที่บ้านแล้วก็ไปขายส่งตัวเองเรียนจนจบปวชก็เข้ากรุงเทพก็มีป้ายกทมแล้วสมัครเรียนตัดผมเรียนวิชาชีพเรียนทำรองเท้าเรียนเข็มขัดเรียนอะไรเงี้ยผมก็ไปเลือกเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตัดผมชาย อาจารย์ก็บอกเลือกอะไรก็ได้เอาเป็นว่าตาเคยบอกว่าอาชีพตัดผมเป็นอาชีพที่สบายหากินจนแก่เฒ่า
ครับ ครับ
อืม
หากินบนหัวคนด้วยอาชีพสูงส่ง
ครับ
อ๋อ
ตาเคยพูดมาก็เลยเอาตัดผมดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งที่ยังไม่ชอบนะครับพอเรียนมาทุกวันนี้ชอบมากรักมากอยู่ได้เพราะช่างตัดผมครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เริ่มแรกที่เรียนรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้นที่เราเพิ่งเริ่มต้นเลย
ยังติดติดขัดขัดครับทำไม่ค่อยได้เลยพอเรียนจบแล้วก็ไปฝึกตามชนบทตามหมู่บ้านตามโรงเรียนเริ่มตัดเป็นเริ่มฮึกเหิมอยากจะเป็นช่างไปสมัครตามร้านตามอะไรเขาก็ไม่รับครับ
ค่ะ
ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยจน ท้ายสุดอาจารย์เขาก็เอาไปอยู่ด้วยอาจารย์ที่สอน
อืม ค่ะ
เอาไปอยู่ด้วยก็ไปเป็นช่างที่ร้านไปฝึกมือฝึกสอนสอนไปสอนมากรุงเทพมหานครเปิดรับสมัครครูสอนวิชาชีพ จนไปสมัครสอบมาได้40คนติดมา4คน
ครับ
ผมเป็นคนที่ 4 <laughs> ก็มารายงานตัวที่นี่
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นที่เริ่มมาสมัครเป็นอาจารย์นั่นคือประมาณกี่ปีที่แล้วครับ
เมื่อปี31ครับ
โอ้2531
อาจารย์คะพูดถึงว่าอาจารย์เนี่ยมีความรู้รอบตัวรวมถึงมีความสามารถมากมายแต่ว่าที่ถนัดที่สุดแล้วก็โดดเด่นที่สุดคงจะเป็นด้านตัดผมอาจารย์มีการหาความรู้เพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ โดยทุกปีแล้วเวลาปิดเทอมไปช่วงเมษาที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครก็จะมีงบให้เราเนี่ยไปอบรมเพิ่มเติมอยู่แล้วหลังจากนั้นผมก็
อืม
หาความรู้เพิ่มเติมก็คือจะไปตามร้านของลูกศิษย์นะ
ค่ะ
ร้านของลูกศิษย์เราอย่าคิดว่าเราเป็น ครูบาอาจารย์แล้วความรู้เราจะล้นหลามลูกศิษย์บางคนเขาเก่งแล้วเขามีประสบการณ์เขาเก่งกว่าเราผมก็จะไปให้ลูกศิษย์ ไปช่วยลูกศิษย์ทำนู่นนี่นั่นบางทีเราทำไม่เก่งเท่าเขาเพราะเขาทำทุกวัน
ค่ะ
เราก็ได้ประสบการณ์กับลูกศิษย์ด้วยนี่คือเป็นสิ่งที่
อืม
อืม
ครูบางคนน่าจะทำด้วยแบบนี้เพราะบาง
ครับ
ค่ะ
คนเขาคิดว่าเขาเก่งแล้วเขาก็ไม่ให้ลูกศิษย์สอนแต่ผมเนี่ยให้ลูกศิษย์สอนด้วยครับ
อ่า
ค่ะ
นะ
โดยเฉพาะในตอนเนี้ยยุคสมัยเนี้ยเราต้องบอกว่าทรงผมเนี่ยแปลกๆเกิดขึ้นเยอะมาก
เป็นอย่างนั้น ใช่มันเกิดขึ้นในร้าน
ใช่
ไม่ใช่เกิดขึ้นในโรงเรียนเกิดขึ้นในร้านเราต้องไปหาประสบการณ์อย่างนั้นนะครับ
อ่าฮะ ตอนนั้นเนี่ยที่มันเริ่มมีกระแสว่ามีทรงผมที่มันค่อนข้างดูแล้วแปลกๆแปลกหูแปลกตาจากแต่เดิมในสมัยก่อนเนี่ย ตอนนั้นในฐานะที่ว่ายังเป็นอาจารย์อยู่เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันพื้นฐานมันก็คือขาวนวลกลืนแต่ทีนี้เอ๊ะเราจะสอนลูกศิษย์ถ้าทรงแปลกๆมาอย่างเงี้ยลูกศิษย์เราจะทำได้ไหมผมก็เลยคิดว่าสอนลิงยังสอนได้เลยให้ลำ
ครับ
อ๋อ
ทำไมคนเราคนเขาเอาเครื่องบินเอาเหล็กขึ้นไปลอยบนฟ้าเขายังทำได้เลยภาษาอะไรทำมาแค่นี้จะทำไม่ได้ผมก็วิวัฒนาการปรับปรุงตัวเองทำกับหัวหุ่นก่อนที่ไปสอนลูกศิษย์
ครับ ครับ ครับ
ก็มันก็โอเคประสบการณ์ก็ได้แล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ได้
ทรงไหนที่ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมา
ทรงนักเรียนครับ
ทรงนักเรียน
ทำไมครับ มันดูเป็นทรงที่มันดูง่ายที่สุดเลยนะ
ทรงนักเรียนเป็นทรงพื้นฐานครับ หากทุกคนจะต้องผ่านทรงนักเรียนก่อน
ครับ
ขาวนวลกลืนก่อนที่จะไปตัดทรงอื่นๆเพราะทรงอื่นๆมันมาจากจินตนาการ
ครับ
นะเพราะทรงนักเรียนจะเป็นพื้นเป็นแม่แบบเป็นต้นฉบับนะทุกครั้งที่เรียนทรงเรียน ตัดผมชายเนี่ยจะต้องไปฝึกตามโรงเรียนก่อนตัดนักเรียนให้คล่องที่นี่ใครตัดไม่ครบ60หัว
ครับ ครับ
ยังไม่ผ่านครับ
อืม
จะต้องมีงาน before after ส่งอาจารย์ก่อนตัดหลังตัดเด็กนักเรียนนะครับ
ครับ
ช่างหนึ่งคนตัดให้ครบ60คนให้ได้
อือฮึ
60 คน
ลูกค้า 60คน
ครับ
ถึงจะถือว่าได้ประสบการณ์จากทรงนักเรียน
อะฮะ
พอผ่านแล้วทรงอื่นก็จะวิวัฒนาการขึ้นเอง
อืม
ครับ
พอเราบอกแนวทางเขาก็จะทำได้
ค่ะ
อืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้น
อาจารย์คะกลับมาพูดถึงหลักสูตรกันบ้างดีกว่าพี่พัฒน์บอกว่าต้องตัดนักเรียน60หัวแสดงว่าหลักสูตรที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ
อืมใช่ ใช่ครับ
ค่ะเริ่มต้นหลักสูตรถ้าเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรก่อนชั่วโมงแรกคะ
ชั่วโมงแรกก็คือการใช้อุปกรณ์
อืม
ใช้อุปกรณ์อยู่ประมาณ10วันหรือว่า2อาทิตย์นะหักวันเสาร์วันอาทิตย์ออกนะก็เหลือ2อาทิตย์ใช้อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ก็จะเป็นหวีใหญ่หวีกลางหวีเล็กต้องฝึกจับให้เป็นต้องรู้ตำแหน่งหวีว่าปลายหวีเอาไว้สร้างอะไรกลางหวีเอาไว้สร้างกลืนอะไรกลืนคืออะไรแล้วก็รู้ตำแหน่งกรรไกรรู้จักกับเก็บควงกรรไกรให้เป็นรู้แง่ปัตตาเลี่ยนมีกี่แง่แง่บนแง่ล่างมีหน้าที่ทำอะไรรู้วิธีการปาลูกดอกเอาไว้ตัดส่วนไหนจับธรรมดาไว้ทำตรงไหนนะรู้การจับมีดโกนที่ขึ้นลงเพื่อไม่กันการผิดพลาดต่อบาดแผล
ค่ะ
ครับ
นะคือเนี่ยใช้เวลาเรียน2อาทิตย์เต็มๆครับ
2
อืม
ก่อนที่
อาทิตย์เต็มๆเนี่ย
2 อาทิตย์เต็มๆก่อนที่จะไปตัด
สามารถที่จะทำให้ เริ่มเป็นโปรได้หรือเปล่าในการใช้
ไม่ได้ครับทุกคนเราจะต้องผ่านการเทสจากการทดสอบจากผมไปก่อนให้ผมผ่านแล้วถ้าคนไหนไม่ผ่านก็ต้องฝึกไปอีกนะก่อนที่จะพาไปฝึกสร้าง
ยังไม่ได้ ครับ
pattern ตัดทรงนักเรียน
ครับ
ว่าทรงนักเรียนเริ่มจากตัดยังไงแล้วเราถึงจะพาไปตัดกับหัวหุ่นตุ๊กตาหุ่นจำลองแล้วค่อยพาไถลูกโป่ง
ครับ ครับ
ไถลูกโป่งให้เกิดมือเบาถ้าลูกโป่งแตกคนไหนลูกโป่งแตกไม่ผ่านนะ
อ๋อ อะฮะ
อืม
ก็คือ
อันนี้มันคือการบรรจุอยู่ในหลักสูตรตั้งแต่แรกหรือเปล่าครับ
เป็นวิวัฒนาการของครูผู้สอนครูบางคนอาจจะเอาขวดมาไถนะครับบางคนก็จะเอาหมวกกันน็อกแล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
บางท่านนะจะพิจารณาการสอนของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นทำไมอาจารย์ถึงเลือกเป็นลูกโป่งล่ะ
นะ ลูกโป่งเป็นสิ่งที่ผิวหนังเหมือนผิวหนังคน
ครับ
อืม
ถ้ามือหนักหน่อยหนึ่งแตกแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เลยคือสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าคนนี้ใช่ไหมถ้าเราหมวกกันน็อกอย่างนี้มันไม่สามารถที่ประเมินได้ว่ามือลูกศิษย์หนักหรือเบา
ครับ ครับ
นะ
อืม
ครับผม
หลังจากไถลูกโป่งทำความรู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วแล้วต่อมาลูกศิษย์จะต้องเริ่มทำอะไรต่อคะขึ้นทรงไหนก่อน
ทรงนักเรียนครับเป็นทรงแม่แบบเลยครับต้นฉบับเลยครับสร้าง
ทรงนักเรียนก่อนเลย
pattern ว่าข้างล่างการไถเนี่ยมันมีขั้นตอนตรงไหนบ้างขั้นตอนที่1คือจะต้องจำ1กับ11มันมี11ขั้นตอนนะในสูตรที่ผมสอนนะขั้นตอนที่1จะต้องใช้แง่ในของปัตตาเลี่ยนทำยังไงไม่ให้บาดหูเขาด้านเนี้ยทำยังไงไม่ให้บาดตึงหูเขาด้านนี้ประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม อ๋อ
นะแต่ละขั้นตอนขั้นตอนที่6อยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องจำขวัญจำลูกแก้วลูกค้าเป็นผู้ใหญ่ต้องต่ำกว่าลูกแก้วเป็นเด็กสูงกว่าลูกแก้วต้องจำนะ ขวัญสูงต่ำกว่าขวัญ1นิ้วอะไรเราต้องให้ลูกศิษย์จำ
มีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเหรอคะ
เป็นใจทั้งทฤษฎีปฏิบัติให้เขาจำกันแล้วค่อยให้เขาสร้าง
ค่ะ
pattern เองกับหัวหุ่น
ค่ะ
สร้าง pattern เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาเขาตัด
ครับ
ฮะ
หลังจากช่วงเวลาที่ตัดเป็นทรงนักเรียนเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ ช่วงที่เรียนทรงนักเรียน
ต้อง 1 อาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์หลังจากหนึ่งอาทิตย์แล้วไปเรียนอะไรต่อ
ครับ ก็เป็นทรงพวกรองทรงไปแล้ว
รองทรง
ทรง
รองทรง
ครับรองทรงรองหวีนะทรงรองทรงผมสั้นก่อน
ครับ
นะคือเราเอาเด็กนักเรียนที่ผมสั้นๆเนี่ยมาหัดตัดรองทรงสั้นๆก่อนค่อยเป็นรองทรงผมยาว
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์คะหลังจากเรียนทรงพวกนี้แล้วในหลักสูตรตลอดหลักสูตรของเรามีกำหนดทรงไหมคะว่าอย่างทรงนักเรียนเริ่มต้นมารองทรงขั้นที่2แล้ว3 4 5และต่อต่อไปจนจบหลักสูตรล่ะคะ
ใช่มีกำหนดทุกโรงเรียนเหมือนกันหมดครับเพราะหลักสูตรนี้คือมาตรฐานใช่
ต้องมีกำหนดทรงเอาไว้ อืม
เป็นหลักสูตรมาตรฐานเลยว่าต้องเริ่มจากจับอุปกรณ์เริ่มจากทรงนักเรียนทุกโรงเรียนจะต้องเริ่มจากทรงนักเรียนหมด
ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปเป็นทรงกลางคือรองทรง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการซอย
ครับ
นะ
อย่างที่พี่พัฒน์ได้บอกว่าตอนนี้ทรงผมชายมีการวิวัฒนาการแปลกๆใหม่ๆมากมายหลักสูตรพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่รองรับความแปลกหรือว่าวิวัฒนาการเหล่านั้นอาจารย์มีการเสริมให้นักเรียนในห้องเรียนยังไงคะกับทรงที่กำลังมาใหม่
ครับ
ก็เป็นการ เพิ่มทักษะว่าทรงใหม่เข้ามานะ อาจารย์จะสอนเพิ่มเติมให้นะครับซึ่งหลักสูตรชั่วโมงมันก็หมดแล้วแล้วก็นัดเวลามาเรียนกันหรือไม่ก็เอาแทรกกับ
ค่ะ ค่ะ
วิชาที่กำลังเรียนอยู่ว่าเนี่ยทรงใหม่อย่างทรงวัยรุ่นมาอย่างเงี้ยทรงสมัยนิยมมาอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้นะเปิดข้างแล้วก็เอาหวีรองอย่างนี้นะใช้ฟันรองเป็นอย่างนี้นะเราก็เป็นการเพิ่มเติมให้เขาแค่นั้นครับผม
ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหลักสูตร แต่ทีนี้ ผมอยากจะทราบในเรื่องของอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการเรียน มันน่าจะมีในเรื่องของปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เราอาจจะมองไม่เห็น เช่นสำหรับคนที่เขาถนัดมือซ้าย อันนี้มีปัญหาหรือเปล่า
แน่นอนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาหมดนะครับปัญหาคือ ประชาชนที่เข้ามาเรียนความรู้ไม่เท่ากัน
ครับ
ต่างคนต่างถิ่นต่างฐานต่างฐานะต่าง ความรู้
ครับ
นะพอสอนบางคนก็เข้าใจเร็ว
ครับ
ก็ หงุดหงิดนะอยากจะไปไวๆบางคนก็เข้าใจช้า
ครับ
ค่ะเพิ่งเริ่ม
ก็ต้อง ครับเพิ่งเริ่มก็เลยกลายเป็นอุปสรรคเราก็ต้องเอาคนนำคนที่เข้าใจเร็วๆเนี่ยไปช่วยสอนเพื่อไม่ให้เขาอยู่นิ่ง
ค่ะ
ครับ
นะคนที่ช้าก็คือพยายามประนีประนอมเขานะก็คือการแก้ปัญหาปัญหาอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ท่านบอกว่ามือซ้ายนี่มีมาทุกรุ่นครับ
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันนี่อาจารย์บางท่านเขาเก่งทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
น่านับถือมากผมไม่เป็นเลยผมเป็นมือขวาอย่างเดียวนะ
ครับ
จับถนัดขวาอย่างเดียวแล้วก็ เมื่อเจอปัญหาตรงนี้แล้วก็คือผมก็เลยให้คนที่เป็นซ้ายเนี่ยสอนซ้ายกันเอง
อ๋อ
นะ
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ก็คือใช่แก้ปัญหาตรงนี้ให้คนที่จับมือซ้ายเก่งคนที่เก่งมือซ้ายนะ
ครับ
แล้วก็ลูกศิษย์ที่เป็นแล้วที่เก่งแล้วเป็นช่างแล้วที่เขาเป็นมือซ้าย
ครับ
ให้มาช่วยสอนนะ
ครับ
อืม
เราก็แค่ชี้แนะแล้วก็นั่งบอกว่าถูกต้องไหม
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับครับ
จากที่อาจารย์ได้เล่ามามีการช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นการนำศิษย์พี่รุ่นเก่าๆมาช่วยสอนรุ่นน้องๆหรือว่าเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนในห้องเรียน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ อาจารย์คะจากตรงนี้แล้ว connection ที่เกิดขึ้นหรือว่า สิ่งที่นักเรียนมาเรียนจากโรงเรียนนี้นอกจากความรู้ตลอดหลักสูตรแล้วจะได้รับอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
ศีลธรรมจรรยามารยาทความรักซึ่งกันและกันการให้
สำหรับตลอดหลักสูตรแล้วค่าเรียนหรือว่าค่าอุปกรณ์นี่ คิดอัตราเท่าไหร่คะ
ฟรีครับที่นี่ของกทมจ่ายครับของหลวงนะครับเราจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นอุปกรณ์หลวงฟรีหมดนะฮะ
ฟรี ค่ะ
แต่ว่าเอากลับไปบ้านไม่ได้
คือมาฝึกที่นี่ได้
นะเอาฝึกเรียนที่นี่ได้
แล้วค่าอบรมตลอดหลักสูตรล่ะคะอาจารย์
เสียเฉพาะค่าสมัครครับ105 บาทครับ
105 บาท
ครับผม ก็เรียนฟรีเลย
จริงๆตัดหัวหนึ่งตอนนี้ก็200แล้วนะคะพี่พัฒน์
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่มาเรียนนี่แค่105 บาทเท่านั้น
ครับ
คุ้มมาก 105 บาทนะครับ
ใช่
เรียนจบครบหลักสูตรปุ๊บประกอบอาชีพได้ทันที
ครับผมใช่
ใช่ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะระหว่างทางฝันค่ะฟอยกับพี่พัฒน์ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์มาพอสมควรแล้วนะคะเกี่ยวกับหลักสูตรที่น่าสนใจหลักสูตรนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกกันว่าทรงผมทรงไหนนะคะตอนนี้ที่กำลังมาแรงและเขามีวิธีการเรียนการสอนที่น่าสนใจยังไงบ้างพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ